อันนี้คือวิธีการเย็บ ต่อตะเข็บนะคะ พี่หงต่อมาครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวครึ่งนี้จะถ่ายกล้องให้ดูนะคะ โดยที่เราจะทำตำแหน่งเนี่ยออกมาไว้ข้างนอกนะคะ มาร์กตำแหน่ง ตอนที่เราวางแบบนะคะ วางแพทเทิร์นนะคะ เราจะต้องมาร์กตำแหน่งเอาไว้เนี่ย แล้วก็ทำรอยออกมาไว้ข้างนอกอย่างนี้นะคะ เราจะต้องรู้ว่า จุด สองตำแหน่งเนี้ยจะต้องมาตรงกับ ตรงนี้นะคะ เอ่อ ถ้าโค้งลักษณะอย่างเงี้ยเรากัดเข็มหมุดมากไม่ได้ พี่หงก็จะใช้วิธีจับด้วยมือเลยนะคะ อันนี้เราจะเดินต่อจากที่เราเดินมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ พี่หงจะ ขีบเป็นระยะ คือตรงนี้เป็นแนวผ้าตรงก็เลยต้องขีบ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะตึง แต่ช่วงตรงนี้เนี่ย เขาตกเฉลียงตรงนี้ ถ้าเราขีบเขาจะยืดก็จะไม่ขีบนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ขีบค่ะ ทีนี้วิธีเย็บนะคะ เล็ง เล็งเส้นที่เราเดินไว้แล้วเนี่ยค่ะ กับเส้นข้างล่างเนี่ยให้ตรงกันเฉยๆนะคะ แต่ว่ามือเนี่ยเราจะต้องผ่อนผ้าเป็นนะคะ ว่าช่วงไหนเราจะดึงช่วงไหนเราจะปล่อยนะคะ ดังนั้นการหัดเย็บโดยไม่เนาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมือเราเนี่ยจะสัมผัสกับผ้าเป็นนะคะ นะคะพอเราเย็บมาได้ระยะหนึ่งเราก็ต้องเล็งเล็งทีละครึ่ง เล็งว่าจุดนี้กับจุดนี้จะต้องตรงกัน เราก็จะรู้ว่าเราควรจะดึงผ้าขนาดไหน อันอย่างเงี้ย พี่หงจะต้องดึงข้างล่างให้ตึงละนะคะ ถ้าดึงข้างบนเนี่ยเขาจะเลยตำแหน่งนะคะ ถึงไม่ให้ขีบเยอะนะคะ พอจังหวะโค้งเนี่ยอย่าไปขีบ พยายามให้ตรงเนี้ย ตรงกับล็อกนะคะ ตอนนี้เราเล็งว่าเขาตรงละ เราก็ เดินเลยค่ะ ทีนี้ล็อกที่สอง ล็อกนี้นะคะ ให้ตรงกับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ขีบนะคะ เพราะว่า เขาจะตกเฉลียงค่ะเนี่ยถ้าขีบแล้วยืดทันทีเลยนะคะ พอยืดแล้วเราจะดึงกลับไม่ได้ละ ทีนี้ก็เล็งหัวไหล่ จุดหัวไหล่เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเราก็ทำรอยออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้เส้นหัวไหล่นะคะเขาตรงกัน เราก็จะต้องรู้ว่าเนี่ยเราจะต้องดึงเขาละ ขนาดไหน เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราจะมารีดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะรีดเราจะต้องขีบนะคะ จากเดิมเนี่ยที่เราไม่ได้ขีบ เราจะต้องขีบละ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่ลง นะคะ ดูว่าเขาจะตึงตรงไหนเราก็ขีบแนวนั้นค่ะ ขีบชิ้นนี้นะคะ เพื่อให้เขาลงเนี่ยค่ะ จับดูก่อนว่าลงไหม นะคะ ขีบให้ทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ ลงเตาทีเดียวเลย เราแต่งหัวผ้าแล้วนะคะ ช่วงจังหวะตรงนี้ก็จะหนา รีดแนวนี้ก่อน ตรงที่หนาเนี่ยจะแช่เตานานหน่อยนะคะไม่งั้นตะเข็บจะไม่ตาย เราจะไม่ไถไปไถมานะคะเดี๋ยวผ้าเขาจะขึ้นด้านค่ะเขาจะเป็นรอย ใช้วิธีทับนะคะ แล้วก็พ่นไอ้น้ำเนี่ยแล้วก็ เอาเหล็กตามเหล็กเนี่ยเขาจะเย็น พอทับปุ๊บผ้าเขาก็จะตายสนิทเลยเนี่ย นะคะ ไม่ต้องไปทุบถ้าไม่ตายก็ต้องทุบ ต้องใช้เหล็กทุบอีกทีหนึ่งแต่เนี้ยเขาแบนแล้วแบนแล้วเราก็ไม่ต้องไปทุบเขาแล้ว ดูด้านในอีกทีหนึ่ง ตะเข็บด้านในก็เราก็สัมผัสด้วยนะคะ ว่าเขาแบนไหมเขาแบนแล้วก็โอเคทีนี้ก็ไปโพ้งค่ะ